หลังจากนั้นอารักขโมยสี่คนนี้ก็จอบหาแต่ละตัวแปลว่ามันมีอยู่สี่ตัวนะคะ จากนั้นมาก็พวกอารักขโมยนี่ก็มาขโมย เป็ดไก่หมูหมาอะพวกเธอก็เข้ามาอะเดินเข้ามา เอาไก่เดินสิลูกเดิน แล้วก็ร้องโอ้อ้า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 จับออกไป นี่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 เป็ดนี่เป็ดนี่เป็ดนี่เป็ด
ได้ไหมกูไม่อยากไปเลย
เอาเป็ดไปด้วย เธอเอาเป็ด เธอต้องอุ้มไปเลยนะ เอาแบบนี้นะ เธอต้องอุ้มเป็ดเอาอุ้มซิอุ้มเป็ดอะเป็ดตรงนี้มันหาได้ง่ายๆนะอุ้มไปเลย เอ๊ะไม่อยู่ไหนเนี่ยไม่อยู่ไหน ไม่มันหอมอยู่ไหน อะแล้วพวกเธอก็โมโหมากอะพวกขโมย
โอ้วันนี้เป็นตาแซ่บมากกับแก้ม
มดไอ้ขโมย
มันอยู่ตรงไหนไม่ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
มดไอ้ขโมย
ไอ้พวกผีหลอกนี่เออมาเร็ว
มดไอ้ขโมยไอ้พวกผีหลอกนี่
มันเอาของฉันไปอีกแล้ว
มันเอาของฉันไปอีกแล้ว
ตายแล้วตามา
ตายแล้วนะมา
ตายแล้วตามา
ตายแล้วนะมา
หมูเห็ดเป็ดไก่เราหมดแล้ว
เห็นเป็ดไก่เราหมดแล้ว
ไปเราไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านกัน
บ้านเราไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน
อ่าทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็กำลังทำนาอยู่ที่บ้านอยู่เอาเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้าน เดินเข้าไปหา ผู้ใหญ่บ้านมายืนอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่
ฉันจะมาร้องทุกข์
ฉันจะมาร้องทุกข์
ไอ้พวกสี่ตัวนั้นน่ะ
ไอ้พวกสี่ตัวนั้นน่ะ
มันชื่ออะไร
มันชื่ออะไร
มันชื่ออะไร ไอ้พวกสี่ตัว ไอ้หมอย ไอ้หมอย ไอ้หมู ไอ้หมี ไอ้มา ไอ้
ไอ้
ไอ้หมอย
ไอ้หมอย
ไอ้หมี
ไอ้หมี
ไอ้หมู
ไอ้หมู
ไอ้มา
ไอ้มา
มันขโมยเป็ดไก่ฉันไปหมดแล้ว
มันขโมยเป็ดไก่ฉันไปหมดแล้ว
ท่านผู้ใหญ่
ท่านผู้ใหญ่
จัดการให้ฉันด้วยนะ
จัดการให้ฉันด้วยนะ
ผู้ใหญ่บ้านต่อไป เออไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
โอ้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ไปกลับไปกลับไปกลับไป
ไปกลับไปกลับไปกลับไป
มือด้วยมือด้วยไล่ไล่ไล่ลูกบ้านออกไป ไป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 เดี๋ยวฉันจะจัดการให้
เดี๋ยวฉันไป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 เดี๋ยวฉันจะจัดการให้
เออ หลังจากนั้นมาก็เป็นเดือนเป็นปีก็ไม่เห็นจัดการให้ วันต่อมาพวกอารักขโมยเป็ดไก่อย่าเพิ่งมานะลูกนะไอ้พวกนี้ก็มาตั้งวงกินเหล้าอีกแล้ว อ่า ตั้งวงกินเหล้าเพราะว่าทุกๆวันเขาจะตั้งวงกินเหล้าอ่าเมื่อตั้งวงกินเหล้าเสร็จปุ๊บ อ่าวันนี้เป็นวันดีฝนตกครึมครึมๆนะฝนตกครึมครึมก็จะมีอารมณ์นิดนึง เอากงเล่ากงเล่ากงเล่า เฮ้
เอ
เฮ้
๊
เฮ้
ชนแก้ว
เอาก็ชนแก้วอ่ะ ก็ชนมองหน้ากัน
ชนแก้ว
ขำอะไร เออ นั่นแหละอ้าวไอ้เจ้าหมอยพูดขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พวกมึง
พวกมึง
รู้สึกเหมือนกูไหม
รู้สึกเหมือนกูไหม
อ่าตาหมอยตามาตาหมอยพูดแล้วตามาเธอนั่นแหละ รู้สึกอะไร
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 อ่าตาหมอยพูด
ไปเอาไปล้างเป็ดไก่
เป็นอะไรเธอขโมยไปเมื่อวานแล้ว ตัวที่สองเธอจะต้องไปข่มขืนลูกชาวบ้านเขา ปานาเธอไปแล้วฆ่าสัตว์เธอไปแล้วมุสาเธอโกหกไปแล้ว ตอนนี้ประพฤติผิดในกามแล้วข้อที่สามแล้วนะอ่า
ไปข่มขืนลูกชาวบ้านเขาไหม
อีเธอจะมาข่มขืนเขายังไง ไปเอาลูกชาวบ้านเขา
ไปเอาลูกชาวบ้านเขาไหม
ลูกคนไหนสวยอ่ะไอ้คนนี้ต่อไปไอ้คนนี้ถามลูกคนไหนสวยเว้ย
ลูกคนไหนสวยไหม
อ่าเธอ หัวโจก ลูกอิตามายายมีไง
ลูกตะมากับยายมีไง
อ่าแต่พวกเธอก็กินไปเรื่อยๆอ้าวไหน ผู้หญิงสี่คน สาวสวยลูกตามาเยมีเอาเดินกระเชิบกระเชิบหนุนเดินมาจากไหนเสาโน่นเดินมาแล้วเธอเดินบิดตูดมาเลย ไปเลี้ยงควายอยู่ที่ทุ่งนาเอาไป เดินมาสวยๆค่ะ เดินสวยๆมาเลย เอาเดินมา เดินบิดตูดหน่อยเวลาเห็นหน้าผู้ชาย.